สอง สาม บ้านเทพเทวี เฮ้ บ้านเทพเทวี เฮ้ มื้อนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับเด้อ มาเบิ่งพิธีการซ้อมแข่งเฮือนะครับเด้อ
พายแข่งพายใส่แดดนี่ละครับนี่
เอาไป ไป คนเบิ่งทั่วโลกเด้อนี่เด้อ ยูทูบช่องพ่อใหญ่หนวดหงอกแชนแนลนะครับเด้อ
ที่สอง ที่สองปีนี้
เอาของแท้เนาะ เอาพวกเจ้ายังบ่รู้จักบ่
โอ้อยู่
เฮ้ยนะ เจ้าบ่รู้จัก เออ มื้อนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกมาเบิ่งพิธีซ้อมของบ้านเทพเทวีนะครับเด้อ พี่น้องเอฟซีทั่วโลกนะครับ ส่งแฮงใจให้เพิ่น ทีมเพิ่นนำนะครับเด้อ เพิ่นสิแข่ง เพิ่นสิแข่งมื้อใดก่อน วันที่ 4 นะครับเด้อ ที่ 4 ที่ 5 นะครับ พ่อใหญ่หนวดก็สิมาอีก
มาถ่ายเลย ที่ถ่ายทอดสดเลย
มาที่นี่เพิ่นสิใส่ชุดงามกว่านี้ วันต่อไปใส่ชุดพร้อมเพรียงกว่านี้
มาเต้นบ่
เออ แต่ว่าขาดคนที่เฮ็ดจังซี่อยู่ทางหน้าหัวเรืออยู่หน่อย
เพิ่นสิมากางเต็นท์อยู่
เอา สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ เอา สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ